คปภ.เพื่อชุมชนปีที่6เนี่ย เราได้ปรับปรุงและก็เพิ่มสิ่งต่างๆที่อยากจะมานำเสนอทำให้พี่น้องชาวชุมชนต่างๆเนี่ย ได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นเรานำเอาเรื่องของโครงการคปภ.เพื่อชุมชนเนี่ยมาบูรณาการร่วมกับโครงการ1ภาค1ผลิตภัณฑ์ประการที่2เนี่ย เราได้ เลือกชุมชน ที่เราเคยไปเพื่อจะติดตามและก็มาประเมินว่ามันจะต้องมีการพัฒนาอะไรประการที่3คือ เรื่องของสิ่งแวดล้อมธรรมาภิบาลเรื่องของสังคมนะครับชุมชนที่เราคัดเลือกเนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์มี อัตลักษณ์แล้วก็มีความต้องการเรื่องของระบบประกันภัยขณะเดียวกันเนี่ยโครงการเราก็ส่งเสริมเรื่องของ CSR การทำประโยชน์ให้กับสังคม นะเราก็จะมีการพัฒนา เรื่องของประกันภัยกลุ่มอุบัติเหตุนะครับเพื่อที่จะ มอบให้กับกลุ่มอาสาสมัคร ที่ช่วยในการป้องกันไฟป่านอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็นประเด็น ในสังคมไทยก็คือการถูกหลอกเราก็มองว่าในเรื่องของประกันภัย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ควรที่จะเตือน พี่น้องชาวชุมชนเหล่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าจะเป็นการเติมเต็มและก็เป็นการเสริมทำให้โครงการคปภ.เพื่อชุมชนปีที่6มีความเหมาะสมแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนครับ
การที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ทำให้มีความเชื่อมั่น ในเรื่องของธุรกิจประกันภัย ผมเชื่อว่าถ้าเรามีการถ่ายทอดในสิ่งที่เราได้รับฟังไปในวันนี้นะครับ ก็จะทำให้คนมองในธุรกิจของการประกันภัยเนี่ยอีกมุมหนึ่งในมุมมองของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ยังคงยังติดยึดเดิมๆว่าธุรกิจประกันภัยเนี่ยเป็นธุรกิจที่ เป็นอาชีพของนายหน้า แต่ข้อเท็จจริงก็คือว่าเรามีธุรกิจที่ค่อนข้างหลากหลาย ในประเด็นความเสี่ยงเลยเนี่ยเราจะเห็นตัวหนึ่งก็คือการประกันความเสี่ยงของข้าว และนองเดียวกันเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะชุมชนเกาะลัดอีแท่นเนี่ยเป็นชุมชนเกษตรเชิงวิถีธรรมชาติ มีน้ำท่วม ในเกือบจะทุกปี ถ้าสามารถที่จะทำธุรกิจประกันภัยให้กับชาวสวนนะครับ มันก็เป็นการลดความเสี่ยงในเรื่องที่ว่าเมื่อน้ำท่วมหมดปุ๊บเนี่ยจะสูญเสีย มันก็สามารถที่จะช่วยได้